จัดรถกระบะเข้ามาใหม่ให้ หนึ่ง คันนะครับ ตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ รถปี สิบเก้า เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ รุ่นย่อยคือ สามจุดศูนย์ Z Prestige เกียร์ manual ห้า speed หายากนะรุ่นนี้ผมเพิ่งเคยเห็น สามจุดศูนย์ Z Prestige ที่เป็นตัว cab นั่นเองนะครับ และเป็นเกียร์ manual นะครับ ก็วันนี้เราจัดเข้ามาแล้วนะ รถเข้ามาใหม่
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้ก็จัดรถกระบะเข้ามาใหม่ให้ หนึ่ง คันนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Isuzu นะครับ D-Max วันนี้ผมมีตัวเขาเรียกว่า High Cab นะ หรือ Highlander Cab นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ รถปี สิบเก้า เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ รุ่นย่อยคือ สามจุดศูนย์ Z Prestige เกียร์ manual ห้า speed นะครับ หายากนะรุ่นนี้ เอาจริงตั้งแต่ผมขายมาก็มีน้อยนะ ปกติมันจะเป็น หนึ่งจุดเก้า High Cab ผมเพิ่งเคยเห็น สามจุดศูนย์ Z Prestige ที่เป็นตัว cab นั่นเองนะครับ และเป็นเกียร์ manual นะครับ ก็วันนี้เราจัดเข้ามาแล้วนะ รถเข้ามาใหม่ คันนี้นะครับ ราคาเสนอขายนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แปดเก้า นะครับ เกียร์ manual เครื่อง สามพัน นะครับ หน้าจอ Navigator มี cruise control ให้นะ คันนี้ครบๆเลยนะครับ ด้านหน้าปี สิบเก้า เนี่ยก็จะเหมือนปี สิบแปด คล้ายๆกันนะ ระบบส่องสว่างมันจะเป็น projector lens นะครับ เดี๋ยวโคมเราขัดให้นะ ตัวนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามาเนาะนะครับ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวกระจังนะครับนะเป็นโครเมียมแบบนี้นะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับนะไฟหน้าเดิมๆนะเดี๋ยวเราขัดทำให้เรียบร้อยนะครับนะคือคันนี้มันดีตรงที่ว่าสีสวยนะครับ แล้วก็ชุดกันชนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยชิดเลย แนบสนิทหมดเลยพี่นะและราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยผ่อนถึง แปดพัน กว่าบาทถึง เก้าพัน นะครับราคานี้ก็รัดด้วยยางอ่า Bridgestone Ecopia นะครับก็เป็นยางดีอีกรุ่นหนึ่งนะปี ยี่สิบสอง นะครับอันนี้คือสภาพ body รถที่ผมเพิ่งซื้อเข้ามานะนะครับเพิ่งซื้อเข้ามาตัวนี้เป็น Z Prestige นะครับกุญแจมันจะเป็น keyless กุญแจมันจะเป็น smart keyless แบบนี้นะครับมันจะไม่เหมือนตัว หนึ่งจุดเก้า นะถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับกระจกมองข้างสำหรับคันนี้ก็ปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับมีไฟเลี้ยวตรงปลายแล้วก็โลโก้ Highlander อยู่ครบนะครับติดฟิล์มเบอร์ หกสิบ มารอบคันนะมือเปิดเป็นโครเมียมนะมีบันไดข้างมีทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับนะสำหรับภายในของตัว Z Prestige ต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้รถผมเพิ่งซื้อนะยังไม่ได้ clean เลยนะครับไล่ตั้งแต่แผงประตูไปนะมันจะเป็นพลาสติกแข็งสีดำนะครับตัดด้วยสีดำ piano black แล้วก็หุ้มด้วยหนังตรงนี้นะจะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะนั่นเองนะครับตัวพวงมาลัยก็จะเป็นสามก้านนะครับเป็นหนังสามก้านนะครับมี cruise control นะปกติรถ cab ไม่มีล็อกความเร็วนะตัวนี้มี cruise control ให้นะครับแล้วก็หน้าจอตัวนู้นอ่ะจะเป็นตัวอ่า ดี วี ดี นะครับนะแล้วเกียร์เป็น manual หก speed เดี๋ยวหัวเกียร์แล้วก็บิวให้ใหม่นะครับสีเบาะเนี่ยสวยนะครับแล้วก็ cab นะครับก็จะเป็นเบาะแถวยาวแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า Space Cab แหละแต่ว่ามันเป็นตัวสูงนะครับซอก cab เดิมหมดนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับตัวนี้ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็คือ เขาเรียก High Cab ถ้าเป็น D-Max เขาเรียก High Cab ถ้า Revo เขาเรียก Smart Cab นะครับตัวนี้ก็ Max Liner เดิมนะครับล้อแม็กเดิมหมดเลยนะครับไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับมาพร้อมโลโก้ตัว Z p e t e d นะครับ ดี ดี ไอ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหญ่ นะเครื่องยนต์ตัวใหญ่ได้อะไรนะครับได้เรื่องของพละกำลังในการขับขี่นะครับอาจจะมีเกียร์ที่น้อยลงจากหกเกียร์เหลือห้าเกียร์แต่ว่ากำลังเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ นะครับ นะมันเหมาะกับแบบเอาไว้ขนของอะไรอย่างนี้เนาะแล้วตัวนี้ก็ครับพอเป็น Z p e t e d นะครับก็จะมีกล้องถอยหลัง มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับโดยปกติกล้องถอยหลังของ D-Max มันจะมาในรุ่นตัว Z กับ Z p e t e d นะครับมันจะมีแค่สองรุ่นนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายครับ เดิมๆครับพี่ สองฝั่งนะครับเป็นเหมือนกันนะครับตัวรถของเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับใครที่สนใจนะครับตัว Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z p e t e d เป็นตัว High Cab คันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้รถเนี่ยรอปรับสภาพนะครับอันนี้คือบอดี้ที่เพิ่งซื้อเข้ามานะครับจะเห็นได้เลยว่าไม่มีรอยเฉี่ยวไม่มีรอยครูดไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้น่าใช้งานนะครับ นะเพราะว่าป้ายแดงเปิดตัวก็อยู่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับถึงเป็นตัวแคปก็จริงนะสองฝั่งเดิมครบหมดเหมือนกันนะครับ isuzu คันนี้นะครับใครสนใจนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนนะครับเพราะยอดจัดได้เยอะมาก isuzu นะครับสี่แปดเก้าเนี่ยราคากลางน่าจะมาประมาณ หกแสน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะครับเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z p e t นะครับเป็นตัว Highlander Cab นั่นเองนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมเนทอโต้นะครับกับเจ้าตัว รถอเนกประสงค์นะสวยๆนะครับขนของขนคนวิ่งทางไกลนะหาไว้ใช้ปีใหม่จะซื้อเงินสดก็ได้จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับนะแต่คลิปหน้าผมจะเอารถคันไหนมารีวิวให้ชมนะครับฝากกด subscribe กดติดตามให้ด้วยครับ